สวัสดีค่ะ 안녕하세요 หัวข้อที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ก็คือกลไกการขยายความหมายหรือในภาษาเกาหลีที่เรียกว่า 의미 확장 기제นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำเพลงหนึ่งเพลงนะคะ มาวิเคราะห์ความหมายแล้วก็มาดูว่ามันมีการขยายความหมายตรงส่วนไหนคำไหนบ้างนะคะ วันนี้นะคะ เพลงที่นำมาก็คือเพลงที่มีชื่อว่า Heavy Heart นะคะของ RIO นั่นเองนะคะ การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
My heavy heart goes round again. 흔들리는 그네 위에 무거운 밤이 날 멈추고 네가 보여. 음, 나는 네 그림자에 기대보는 곳밖에 비어있는 잔 속에 우리가 보이는데 새벽이 널 비출 때 사랑을 찾는 건데 난 또 너의 꿈속을 혼자서 궁금해. My heavy heart 음, It's too much for you.
ฟังเพลงกันจบไปแล้วนะคะ ต่อมาก็เรามาวิเคราะห์ความหมายกันเลยดีกว่านะคะอ่ะประโยคแรกนะคะ กับประโยคว่า my heavy heart goes round again นะคะ อันนี้ขออนุญาตนำภาษาอังกฤษมานะคะ เพราะจริงๆแล้วอยากให้ดูคำว่า heavy heart ค่ะ heavy heart เนี่ยในภาษาเกาหลีก็มีการใช้เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือคำว่า 무거운 마음นั่นเองนะคะ ซึ่งแปลเหมือนกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะแปลว่าหัวใจที่หนักอึ้งหรือแปลจากความหมายด้วยนะก็คือหัวใจที่โศกเศร้านั่นเองนะคะ ประโยคนี้แปลตรงตัวก็คือความหนักอึ้งในใจของฉันเนี่ยมันทำงานอีกแล้วนะคะ ก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าความรู้สึกเศร้าเนี่ยมันมาอีกแล้วในใจของฉันเนี่ยเกิดอารมณ์เศร้าอีกแล้วนะคะอ่ะและประโยคที่สองนะคะ 흔들리는 그네 위에 무거운 밤이 날 멈추고 네가 보여นะคะ แปลตรงตัวก็คือบนชิงช้าที่แกว่งไกวเนี่ยค่ำคืนที่หนักหน่วงได้หยุดฉันเอาไว้ ฉันมองเห็นคุณนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย 흔들리는 그네 그네 위에เนี่ยก็เหมือนกับว่าใจของฉันเนี่ยมันสั่นไหวสั่นกลัวแบบไม่มั่นคงนะคะ เหมือนกับชิงช้าที่กำลังกวัดแกว่งอยู่นะคะ 무거운 밤이นะคะ คือค่ำคืนที่หนักหน่วงเนี้ย ฉันมองเห็นคุณแปลว่าอะไร แปลว่าคุณนั่นแหละค่ะ คือสาเหตุที่ทำให้ฉันน่ะเศร้าไปทำให้แบบค่ำคืนนี้มันหนักหน่วงเพราะอะไร เพราะในค่ำคืนนี้ฉันเห็นคุณใช่ไหม ก็คือคุณนั่นแหละสาเหตุนะคะ และประโยคที่สามนะคะ 나는 네 그림자에 기대 보는 것밖에 비어있는 잔 속에 우리가 보이는데นะคะ แปลตรงๆก็คือสิ่งที่ทำได้ สิ่งที่ฉันทำได้นะคะ มีเพียงแค่พักพิงเงาสะท้อนของเธอ ในแก้วที่มันว่างเปล่านะคะ จนเรามองเห็นกัน แปลว่าอะไร แปลว่า เราคือริมจะเราพักพิงเงาสะท้อน ซึ่งในความเป็นจริงเราพิงได้ไหม เงาสะท้อนเราพิงไม่ได้นะคะ มันก็เหมือนกับอะไร มันก็เหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปไม่ได้นะคะ แทนที่ฉันจะได้ซบไหล่ของคุณเนี่ย ฉันกลับทำได้แค่ พักพิงซบเงาของคุณแบบนี้นั่นเองนะคะ 비어있는 잔นะคะ แก้วที่ว่างเปล่าเปรียบกับเหมือนอะไร เปรียบเหมือนความสัมพันธ์เรา relationship นี้มัน เป็นไปไม่ได้นะคะ มัน มันไม่ได้เป็นอยู่จริง ก็คือเหมือนคุณไม่ได้รักฉันนั่นเองนะคะ และประโยคสุดท้ายนะคะ 새벽이 너를 비출 때 사랑을 찾는 건데 난 또 너의 꿈속을 혼자서 궁금을 해นะคะ ก็คือยามรุ่ง สาดนะคะ ก็คือส่องตอนที่กำลังตามหาความรัก ฉันได้เฝ้ามองความฝันของเธอนะคะ ว่าเป็นอย่างไร ก็คือ แทนที่ฉันจะมองความรักที่มันเป็นไปได้ ฉันกลับอะไร มาเฝ้ามองคุณนะคะ ความรักที่มันเป็นไปไม่ได้นั่นเองนะคะ และนี่นะคะก็คือการขยายความทั้งหมดที่เราพบในเพลงนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เพราะแล้วก็มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าการฟังเฉยๆอีกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขอบคุณมากนะคะที่รับฟังในวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ